สวัสดีค่ะทุกคนก็ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้เพจ AI powered by Neto-san แล้วก็ YouTube Channel aibyneto เนี่ยอยากจะมาบอก Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year กับทุกๆคนที่ติดตามเพจของเรามาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะมาบอกอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะน้อยเกินไปถูกไหมวันนี้เราเลยจะมาชวนทุกคนเนี่ย ทำอะไรสนุกๆง่ายๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือทำ Christmas card ด้วย Library Turtle ใน Python นั่นเองซึ่งไอ้เจ้า Library Turtle นะคะมันเปรียบเสมือนกระดานวาดรูป ที่เราใช้ขีดเขียนใช้วาดรูปนะคะ ซึ่งปากกาที่ใช้เนี่ยมันก็ เราจะเรียกมันว่า Turtle นั่นก็คือใช้เต่าวาดนั่นเอง แต่ประเด็นคือ ไอ้ library เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆที่แบบเพิ่งหัดเขียนโค้ดเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็สนุกด้วยเพราะว่าได้ใช้ จินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ยก็อยากจะให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราโค้ดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คือ final result ที่เราโค้ดออกมาแล้ว เราโค้ดมาให้ดูรอบนึงเราโค้ดออกมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเราจะเอารูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยมาประกอบกันเป็นต้นคริสต์มาส แล้วก็มีข้อความเล็กน้อย ทีนี้เนี่ยถามว่าการทำอันเนี้ยการทำแบบเนี้ยโดยใช้โปรแกรม Paint หรือ Photoshop เนี่ยมันง่ายกว่าไหมมันสะดวกกว่าไหมทำไมเราต้องมาโค้ดด้วยคำตอบก็คือใช่ค่ะ แต่ว่า เราจะไม่เอาอะไรง่ายๆนะเราชอบ try hard เราจะมาโค้ดกันนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้หลักการนิดนึงก็คือลื่นไหลเลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากการที่เรา import Turtle library turtle from turtle import function นะคะ เราจะ import function ทุกๆฟังก์ชันใน library turtle เข้ามา การ import ทุกๆฟังก์ชันก็คือการ ไอ้เจ้าเครื่องหมาย star นี่คือหมายความว่าเราจะ import ทุกๆฟังก์ชันใน library turtle ออกมาเลยนะคะ โอเค เราก็รันเลย จากนั้น เราก็สามารถเริ่มวาดได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะเริ่มอะไรก่อนดี วาดวงกลมก่อนแล้วกัน เพราะว่าง่ายสุดถูกไหม โอเค ทีนี้จากหลักการที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าถ้าเรารู้หลักการนิดนึงคือลื่นไหลเลย หลักการที่ว่านี่ก็คือมันเป็นหลักการที่เปรียบเทียบกับหลักการวาดรูปในชีวิตจริง คือเวลาเราจะวาดรูปใช่ไหมคะ เราก็ต้องหยิบดินสอหรือปากกาขึ้นมาก่อน เหมือนยกมันขึ้นมาว่าเราจะเริ่มวาดแล้วนะ ทีนี้การยกปากกาขึ้นมาใน Turtle เนี่ย ก็คือ call function pen up นั่นเอง ทีนี้จากนั้นพอเรายกปากกาขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องกำหนดจุดหรือพิกัดที่เราจะวางปากกาเราลงไปบนกระดาษของเรา การกำหนดพิกัดก็คือ call function go to ซึ่งพิกัดของเราเนี่ยก็ให้นึกถึง x y ปกติเลยนะคะ ที่เราเวลาเรา plot กราฟสองมิติเนี่ย ก็ขอกำหนดเป็น 0 กับลบ200แล้วกันนะคะ อันนี้ทดลองมาให้แล้วนะคะว่า ถ้าเราจะวาดวงกลมขนาด รัศมี 200 เนี่ยก็ต้องกำหนดจุด origin เท่านี้นะคะ มันพอเรากำหนดจุด origin เท่านี้มันก็จะได้วงกลมอยู่ตรงกลางกระดาษพอดี ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องวางปากกาเราลงก็คือ pen down พอ pen down เสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะวาดแล้วถูกไหม แล้วอะไรต่อดีล่ะ ก็กำหนดสีก่อนเลยแล้วกันกำหนดสีของวงกลมที่เราจะ เติมให้มัน ลงไปนะคะ ทีนี้สีเนี่ยมีได้หลากหลายเลย เราสามารถไป search ดู chart ของ color ได้นะคะ โดย Google ไปว่า Python Turtle Color Chart นะ เราก็จะได้เนี่ย เราก็เข้าลิงก์นี้มานะคะ ก็จะได้สีมาเต็มเลย ซึ่งเฉดสีที่เราจะใช้สำหรับวงกลมก็คือเป็นสีเขียวเนาะ เพราะเราจะ refer ถึงต้นคริสต์มาส เอา สีที่มันหม่นๆละกันเป็น medium aquamarine นะคะ สีนี้เลย ก็ใส่ลงไป โอเคค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ พร้อมที่เราจะเติมสีให้วงกลมแล้วถูกไหม ทีนี้ การที่เราบอกว่าเราพร้อมที่จะเติมสีเราก็พิมพ์ไปว่า begin fill พอฟังก์ชัน begin fill บอกว่า เราจะเริ่มเติมสีให้กับ shape ที่เรากำลังจะวาดต่อไปนี้ ซึ่ง shape ที่เรากำลังจะวาดต่อไปนี้ก็คือวงกลมนั่นเองค่ะ การวาดวงกลมใน Turtle ก็คือพิมพ์ไปว่า circle call function circle ซึ่งในวงเล็บนี้ก็อย่าลืมนะคะ ใส่รัศมีของวงกลมที่เราต้องการเข้าไป รัศมีที่เราต้องการก็คือ 200 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการเติมสีก็อย่าลืมพิมพ์ call function end fill ลงไปด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เติมสีให้เรานะคะ begin เราก็ต้อง end ด้วยนะคะ หลังจากนั้นสุดท้ายแล้วก็คืออย่าลืมฟังก์ชัน done นะ คือเพื่อให้มันปิดหน้าต่าง ให้ปิด Turtle Graphic Window เป็นการเสร็จสิ้นพิธีนะคะ ทีนี้เราก็จะสามารถรันได้แล้วอ่ะเรามาลองรันดูเลยนะคะ ไม่เอา รันดู ก็จะได้แบบนี้ อุ้ย ช้าไปนิดนึงคือ ถ้าเกิดว่า ถ้าลองดูตั้งแต่เริ่มต้นคือไอ้เจ้าลูกศร Turtle ของเราเนี่ย มันจะค่อยๆ ลากเส้นมากว่าจะมาบรรจบเป็นวงกลมนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างช้าดังนั้น เราจะกำหนด speed มันใหม่ ให้มันแบบว่าวาดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ โดย call function speed แล้วก็กำหนดให้เป็น0เลข0นี่ก็คือ maximum speed ที่ เป็น maximum speed แล้วนะคะ คือเร็วที่สุดแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ ลองมารันใหม่ดูไหม ว่ามันเร็วจริงหรือเปล่านะคะ ก็ run ดู เอ๊ะ เอาใหม่ กดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ ทีนี้มาโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็คือวาดเร็วมากนั่นเอง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราวาดอะไรดี วาด ลำต้นก่อนเลยดีไหม วาดลำต้นก่อนเลยแต่เดี๋ยวนิดนึงนะคะ ขอ เปลี่ยนตรงนี้เป็นฟังก์ชันนิดนึง เป็น draw circle นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น parameter เป็น x y แล้วกัน x y ตรงนี้เป็น c ขอย่อเป็น c แล้วกัน และอันนี้เป็น radius นะคะ อ่ะก็อย่าลืมขอเอา color ขึ้นมาก่อนเพื่อจะได้ดูง่ายๆเวลาเรียกใช้ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันของเรา draw วิอันนั้นมันเดี๋ยว ต่อไปเราจะมาวาด ลำต้นกันนะคะ ลำต้นของต้นคริสต์มาสของเรา จริงๆเราก๊อปมาเลยดีกว่า เพราะว่ามัน pattern เดียวกัน pattern เดียวกันเป๊ะๆ แต่ว่าเราไม่ต้องกำหนด speed ละ คือมัน pattern เดียวกันคือเราเอา pen up go to pen down color begin fill end fill แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือ shape ที่เราจะต้องวาดตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะวาดลำต้นถูกไหมลำต้นของเราเป็นรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม การที่เราจะวาดสี่เหลี่ยมใน Turtle ก็คือการ ที่เราวาดเส้นตรงต่อกันสี่เส้นใช่ไหมคะ เป็นเส้นตรงสี่เส้นเนาะ แล้วก็ มุมภายในก็เป็น 90 ทีนี้การวาดเส้นตรงใน Turtle ก็คือใช้ ฟังก์ชัน forward นะคะ ทีนี้ในวงเล็บนี่ก็คือใส่ความยาวหรือความกว้างของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการนะ ขอกำหนดให้เป็นนี่นะ ทีนี้พอเราได้ ความกว้างของสี่เหลี่ยมหนึ่งเส้นแล้วนะคะ เราอย่าลืมนะคะ ถ้าเราจะวาดเส้นที่2เราต้องหักหัวลูกศรลงมา 90 องศา เพราะว่ามุมสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น 90 ถูกไหมทีนี้การที่เราจะหักหัวลูกศรมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะหักไปทางซ้ายหรือทางขวา ถ้าทางขวาก็คือวาดสี่เหลี่ยมแบบวนขวา ทางซ้ายคือวาดสี่เหลี่ยมแบบวนซ้าย นี้เราวนขวาแล้วกัน 90 องศานะคะ แล้วก็ วาดเส้นตรงต่อไปกำหนดให้เป็นอันนี้แล้วกัน นี่ แล้วก็หักลงมาอีก 90 ทำต่อไปวนไปเรื่อยๆ อีก repeat code ไป สี่บรรทัดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะลบ ฉะนั้นเราก็จะ for loop ไปสองครั้งนะคะ นี่เลยเสร็จแล้ว อ่ะ อย่าลืมใส่ตรงนี้ด้วย ใส่ x y ใส่ width แล้วก็ นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลองมาลองดู มาลองใช้ฟังก์ชันเรา โอ้ ลองใช้ฟังก์ชันเราเลย draw circle ถูกไหม แล้วก็ใส่อะไรนะ สีเราที่เราต้องการเมื่อกี้ก็คือ medium aquamarine แล้วก็ใส่พิกัดลงไปนะคะ พิกัดก็คือ2 0กับลบ200แล้วก็รัศมี200แล้วก็ draw ลำต้นของเราคือ tree trunk สีเป็นสีขาวนะคะ เพื่อความเป็นแบบเป็น minimal style แล้วก็พิกัดขอดูโพยนิดนึงนะ จดมาว่าต้องใช้เลขเท่าไหร่ จริงๆเลขพวกนี้เนี่ย ถ้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่ว่าต้องไปทดลองเองว่า แบบพิกัดตรงไหนมันจะพอภาพมันออกมาแล้วมันจะสมส่วนนะคะ อันนี้เราใช้เป็น-15 -110 40แล้วก็50นะคะ อ่ะมี5ตัวพอดีเลย ถูกไหม5ตัวนะคะ แล้วก็ ลืม main loop ดันมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็ดันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะไม่มีปัญหา นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ลำต้นละ ได้วงกลมแล้วก็ลำต้นต่อไปเรามาวาด ต้นของมันเลย ซึ่งมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ทีนี้การจะวาดสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็สามเหลี่ยมมันก็จะเกิดจากเส้นตรง3เส้น มา บรรจบกัน ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง for loop และเรา แบบ เขียนไปตรงๆแล้วว่าเราจะเอาเส้นตรง3เส้น งั้นเราเริ่มจากการวาดฐานสามเหลี่ยมกันก่อนดีไหม base แล้วกันให้เป็น base แล้วก็หักมุมสามเหลี่ยมขึ้นมา ทีนี้เราจะวาดจากด้านล่างไปด้านบนถูกไหม ฉะนั้นเราจะต้องหักหัวลูกศรออกมา ทางด้านซ้ายเนาะ เป็น left จากเดิมที่มันอยู่ที่มุม มันเรียกมุมอะไร ระนาบ180หรือเปล่า0องศา ฉะนั้นเราต้องหักมา ให้มุมภายในของสามเหลี่ยมเป็น60ดังนั้นเราจะหักมา120นะคะ แล้วก็ forward ต่อ forward ให้เป็นอะไรดี leg แล้วกัน right leg นะคะ ก็คือเป็นด้านขวาของสามเหลี่ยม ด้านขวาของต้นไม้ แล้วก็หักอีก120แล้วก็ ลากเส้นตรงบรรจบเส้นสุดท้ายนะคะ เป็น left อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวอย่าลืมนะ เปลี่ยนตรงนี้ด้วย เพราะว่าก๊อปมาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น left left ทีนี้เราก็มา call function ลองใช้ดูว่ามีปัญหาอะไรไหม ว่าใช้ได้หรือเปล่า color ก็เป็น white เหมือนเดิมนะคะ พิกัดก็ต้องดูโพยนั่นแหละ <laughs> ว่าจำไม่ได้ โอ้ยลืมเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรดี เป็น triangle tree บอกว่าต้นของเราเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะ triangle tree นะคะ พิกัดเป็น-135 -100 แล้วก็สองด้านของสามเหลี่ยมเนี่ยด้านละ270นะคะอ่ะเดี๋ยวลองมารันดูนะคะ Oops ไม่มีอะไร นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ต้นออกมาสวยงามนะคะ ตรงกลางเป๊ะๆอ่ะต่อไปเราลองมาวาดยอดของต้นไม้ที่เป็นดาวกันดีกว่านะคะก็ทำอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็น draw star star นะคะ ก็เอาตรงนี้ออกเนี่ย ทีนี้ลองมาจินตนาการภาพกันก่อนดีกว่า เวลาเราจะวาดดาวนะดาวส่วนใหญ่ที่เรานึกถึงก็ต้องเป็นดาวห้าแฉกใช่ไหมคะ ทีนี้การจะวาดดาวออกมาปกติเราให้ง่ายที่สุดก็คือมันเกิดจากเส้นห้าเส้น เส้นตรงห้าเส้นเนาะ เวลาเราวาดดาวก็จะเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บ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 ไม่ลองจินตนาการดูนะคะ มันคือเกิดจากเส้นตรงห้าเส้นคือทำมุมกันประมาณนึงอะทำมุมเท่าๆกัน แล้วมันก็จะได้รูปดาว ทีนี้พอมันเกิดจากเส้นตรงห้าเส้นเราจะเขียน for loop ขึ้นมา for loop 5ครั้งนะคะ ก็เป็น for loop เส้นตรง5ครั้งก็คือ forward เส้นตรง ทีนี้กำหนดเป็น size ละกัน เพราะว่าขนาดของเส้นตรงเนี่ย ถ้าเกิดขนาดของเส้นตรงมันยิ่งยาว ดาวเราก็จะได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะดังนั้นนี้กำหนดเป็น size ละกัน ทีนี้เราก็จะต้องหักมุม ให้ดาวมันสมส่วนกันพอดี ซึ่งก็คิดมาให้แล้ว คิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราต้องหักมุมเท่าไหร่ มุมนั่นก็คือ 144 เอาวนขวาแล้วกัน 144 นะคะ ก็จะสวยงามเป็นดาวพอดีเลย แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เปลี่ยนเป็นอะไร size โอเค แล้วก็ลองมาใช้เลย draw star สีขาวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้กำลังจะเปิดโพยว่ามันพิกัดเท่าไหร่ -20 165 แล้วก็ ขนาดเอาเป็น 40 ก็จะแบบสวยงามพอดีนะคะ อ่ะ ลองรันดูค่ะ ลองรันดูว่าจะได้ดาวไหม โอ้ ดาวเบี้ยวนะคะทุกคน เห็นไหมว่ามันเบี้ยวอ่ะเพราะว่าลูกศรมันชี้ลง ฉะนั้นเราต้องเหมือนเซตลูกศรให้มันกลับมาเป็น default ก่อน ยิ่งเซตง่ายๆด้วยการใช้ นี้นะคะ ฟังก์ชัน set head แล้วก็เติมเลข0เข้าไป แล้วก็ จะได้ น่าจะได้แล้วนะคะ ถ้าเกิด ไม่มีอะไรผิดพลาด เรียบร้อยค่ะ ได้ดาวออกมาแบบตรงเป๊ะๆเลยนะคะอ่ะส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนสุดท้ายที่เราจะต้องวาดก็คือลายของต้นไม้ ลายของต้นไม้ เอาเป็น draw tree line แล้วกัน tree line อ่ะ เอาไงดี จะวาดยังไงดี อันไหนลองย้อนไปดู อันนี้ใช่ไหมคะ คือ ไอ้เจ้าลายตรงเนี้ย มันเกิดมาจากรูปสี่เหลี่ยม สี่รูป ด้วยการจริงๆแล้วเราสามารถวาดได้มากกว่านี้นะ จะวาดสี่เหลี่ยมแบบ สัก5อัน6อันให้มันช่องมันถี่กว่านี้ก็ได้ พอมันเป็นแบบนี้เราสามารถ พอเราวาดสี่เหลี่ยมที่มันเหมือนกัน 4อัน5อันแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้อง for loop ใช่ไหม อ่ะ เรายังไงดี เริ่มยังไงดีคะ ด้วยการ For loop เนาะ in range แล้วเราก็กำหนด ลายของเราเลยกัน นี่เราสามารถกำหนดได้นะว่าเราอยากได้กี่ลาย คือเมื่อกี้เรากำหนด4เนาะดังนั้นเลขนี้ก็จะเป็น4นะคะเราก็อย่าลืมว่ากำหนดจุดเริ่มต้นของลายของเรา คือเราจะวาดลายของเราจากล่างขึ้นบนหรือบนลงล่าง ในที่นี้เราจะ ขอวาดจากล่างขึ้นบนแล้วกัน ก็กำหนด x เริ่มต้นนะคะ x start แล้วกัน x start กับ x 1 y start y 1นะคะ อ่ะทีนี้ พอเรา for loop เข้าไป4ครั้ง ทีนี้เราก็ต้องเลื่อนไอ้เจ้าลายเนี้ยขึ้นไป เรื่อยๆก็คือการเลื่อนแกน x นั่นเอง เอ้ยเลื่อนแกน y นั่นเองฉะนั้นเราก็ต้องเอา y start เนี่ยมาบวก ระยะห่างที่เราต้องการให้เป็นแกปเลยกัน คือ มันก็คือไอ้ระยะห่างตรงนี้ค่ะ ว่าเราจะให้แต่ละเส้นมันห่างกันเท่าไหร่เนาะเราก็กำหนดบวกทับเข้าไป กับ y ของเก่านะคะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเราก็เดี๋ยวก็ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถ pen up go to pen down color ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ วาด สี่เหลี่ยมของเราเลย เราก็วาดสี่เหลี่ยม ที่เป็นลายของเราได้ ทีนี้การวาดสี่เหลี่ยมเราก็ทำมาครั้งหนึ่งแล้วนะด้วยการทำลำต้นนะคะ เมื่อกี้ก็คือ for loop 2 ครั้งใช่ไหม forward forward ให้เป็นอะไร ให้เป็นเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วเราก็จะวน ซ้ายวนขวาก็ได้นะ โอเค แล้วก็ forward ไปอีก แล้วก็ วนซ้ายนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้ว น่าจะโอเคแล้วนะอ๋อเหลือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ต้องเปลี่ยนตัวแปรนิดนึงว่า เราเพิ่ม ชื่อมันเข้ามา แล้วก็อย่าลืมใส่ตรงนี้นะคะ size อันนี้ต้องเป็น แกป นำลายก่อน แล้วก็เป็น gap อะไรเนี่ย พิมพ์ผิดเต็มหมดเลย เริ่มมึนแล้วนะคะ อัดตอนกลางคืน แล้วอะไรอีกดี เอ๊ะ ไม่ใช่อะไรอีกดี แล้วอะไรอีก เนี่ย มึนละ โอเค อันนี้น่าจะครบแล้วเนาะ มีกี่ตัวเนี่ย 7ตัวน่าจะครบแล้ว เอามาลองใช้ดีกว่าว่าจะได้รู้ว่ามันได้ไม่ได้ three line สีต้องเป็นสีเดียวกับ วงกลมนะคะ ไม่งั้นจะโปะแตกว่าเราแบบใช้ท่าง่ายโดยการวาดสี่เหลี่ยม แล้วพิกัดก็คือลบ150ลบ 110 4 50โอ้ย อันนี้ก็คือดูตามโพยหมดเลย เลขพวกนี้ลองผิดลองถูกเอานะคะ น่าจะโอเคแล้วนะคะทุกคน เราก็มาลองรันกันละเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม มันมีแค่เนี้ย ทุกคนคะ <laughs> เมื่อกี้เรานั่งดูประมาณ1นาที แล้วเราก็เพิ่งค้นพบว่าเราลืมแท็บ end fill เข้าไปใน for loop นี้ก็ น่าจะได้แล้วนะคะ แบบไม่น่าจะมีปัญหา รันอีกรอบ นี่นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะ ต้นไม้เราเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาตกแต่งกันเพิ่มเติมนิดนึงดีกว่า คือการใส่ background color นี่นะคะ อุ๊ย มันอะไรนะ อย่างนี้ป่ะ น่าจะใช่นะ เราก็ไปเลือกสีกันดีกว่า เอาสีอะไรดีอะ อยากได้สีชมพูอะ เอานี้แล้วกัน Misty Rose เหรอ ใช่ไหม อ่ะ ลองไป Misty Rose นะคะ ก็ลองรันดูนะว่า มันโอเคไหม อุ้ย ได้ด้วย แต่ว่าดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปเราก็มาใส่ข้อความกันดีกว่า แบบ Merry Christmas อะไรอย่างนี้ ก็ pen up เหมือนเดิมนะคะ pen up แล้วก็กำหนดพิกัด มันต้องพิกัดอะไรล่ะทีเนี้ย พิกัดที่ให้มันอยู่ตรงกลาง ก็ต้องดูโพยนะคะ โพยเท่ากับลบ190 240นะคะ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ pen down แล้วก็ สามารถ write ได้เลย นี่ค่ะ ก็เขียนไปว่า Merry Christmas เนาะ นี่ Merry Christmas แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถกำหนดแบบว่ารูปแบบของฟอนต์เราได้นะ เราขอใช้ฟอนต์ที่เราใช้บ่อยๆแล้วกัน อันนี้แล้วก็ ขนาดของฟอนต์ 40 แล้วกัน อันนี้สุดท้ายเนี่ยสามารถกำหนดว่าจะเอาตัวบางตัวหนา อะไรยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะ โอ้ยตายละ นะคะ น่าจะโอเคเนาะ อันไหนเรามาลอง run เรียบร้อยนะคะ ได้ออกมาแล้ว และเราสามารถกำหนดสีตัวอักษรเราได้เช่นกันนะคะ ทุกคน เป็นไงว่าเป็นไงการเขียนโค้ดการทำการวาดรูปด้วย Python ยากหรือง่าย ยังไงคะ ง่ายใช่ไหม เห็นไหมว่าถ้าเกิดเรารู้แบบว่ามันต้อง pen up pen down แค่นี้เราก็ สามารถทำได้อย่างง่ายดายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะได้Christmas card เนี่ยโดย Python มาแบบ easy เนาะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนิดนึงว่าให้ติดตามเพจของเรากันต่อไปนะคะ ก็ เราก็ยังจะทำเพจอยู่เรื่อยๆเนาะ เนื้อหาหรือคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาส แล้วก็วันปีใหม่ที่จะมาถึง แล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะได้ติดตามเพจของเราไปนานๆเนาะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม กันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ